สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเบนซ์ ไงนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมป slap spire นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ก็เป็นแนว Slap เหมือนเดิมนะครับ ก็ <laughs> ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องเบนซ์ ไงกันด้วย ถ้ากดแล้วเราไปชมกันเลย มา slap spire ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะเท่าที่เห็น โอเค ลุยครับ มีบันไดลัดเหมือนเดิม ก็เหมือนจะมี ระยะทางบอกนะ 40 เมตร โอเค อุ้ย ไปครับ ชิวๆ เหมือนเดิม ถ้าไม่เจอ เกียนเราก็น่าจะ จบด่านได้ไม่ยาก นะ หวังว่าจะไม่มีใครมา ยุ่งกับเราแล้วกัน โอเค ชิวๆครับ เฮ้ยอย่าตบครับ อย่าตบ ไปแล้วจ้า ตีกันไปเด้อ อุ๊ย จะตาย คนดูเลือดลดไวมาก เลือดลดไวมาก คนดู ข้างบนใช่ไหม ข้างบนคือเลือดเราใช่ไหม คืออะไรอ่ะ จะตายแล้วอ่ะ แย่แล้วทุกคน เจอเกียร์อีก ไปไม่ได้อ่ะ คนดู เราโดนดัก ทำไงดี เราขอดักไม่ไปไหนเลย นั่นแน่ เฮ้ยชึบ ฮึบฮึบ นั่นแน่ ฮึบ อาเจ็บนั่นน่ะ คือเขาไม่ให้เราไปเลยอ่ะ ทำไงดี เรียบร้อย โอ้ย ท้อเลยกับพวกเนี้ย มา เอาใหม่ ขอมีคนดีมาช่วยหน่อยเถอะ คนดีไปไหนหมด คนดีมาช่วยผมหน่อยครับ คนดีอยู่ไหน คนดีไปไหนหมด เฮ้ย ไม่รู้ว่าเขาไปหรือยังนะ ไอ้คนเกรียน โอเค มันช้าเพราะโดน <laughs> ดักนี่แหละ ประเด็นเลย นะ แต่มันยังอยู่อีกอ่ะ น่ะ มันกะไม่ให้ไปเลยอะดิ เอาดิ เอาดิดิ เอาไงดีเพื่อน เขาไม่ให้เราไปเลยอะเพื่อนเอาไงดี เอาไงดีเพื่อน ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน ไปครับทางสะดวก ไปได้ ปึ๊บ จะตาย มันดูจะตาย รอขอรอฮิวเลือดก่อน เลือดเหลือ20 โอเค มันเสียเลือดเยอะจัดอะ โอเคพอหรือยังปึ๊บโอเครอด มาไปต่อ อุ๊ย โอ้ เสียเลือดเยอะจริง จะตายแล้วนี่ โอเค ปึ๊บ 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 โอเค รอดอยู่อุ้ย โอ้โห ล่วงมาขนาดนี้ ไม่ตกไปข้างล่างเลยล่ะ ตกมาไกลขนาดเนี้ย โอ้ต้องมา เจอกับไอ้เกียนนี่อีกแล้ว เราต้องมาเจอไอ้เกียนอีกแล้วคนดู โอเค รอบนี้เจอคนดี รอดไป ไปดิเพื่อน ไปดิเพื่อนยืนทำอะไร โอ้ โอ้จะตาย จะตาย โอเค เอาเลือดขึ้นมา100เฉย ปึ๊บ เสียเลือดเยอะเกิน นะ เสียเลือดเยอะมากอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปจะล่มๆ วิ เกือบตก โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิ นั่นพลาดเหมือนกันเลยเพื่อนอุ้ย งงไปหมด งงไปหมดอะ เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค ปึ๊บ ไม่ด่านนี้ <laughs> มันงงง โอเค โดด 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 โดดสวย โอ้ยไอ้นี่มันก็เสียเลือดเยอะจริง ฮึบ ฮึบเอ้ย รีบกระโดดไปหน่อย มันยากจังเลย เป็นด่านเอ้ย จะตาย รอก่อนรอก่อนจะตายจะตาย โอ้ย เอาไม่ตายเหรอ เหมือนเลื่อนมันเด้งกลับมาเต็มนะ โอเค ได้อยู่ ฮึบฮึบไปตามสเต็ปอย่าโดนรอด ทำไมทำเงี้ยเพื่อน ทำไมเพื่อนทำเงี้ย โอ้ คือแบบ ก็ไปกันดีๆก็ไม่ได้นะ ต้องมากลั่นแกล้งนะ หลายทีละหลายทีละ อย่าให้มีครั้งที่3ครั้งที่4ฮึบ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 สวย ไปครับเกมเร็ว เกมเร็ว สวยงาม ที่กลับมาแล้วน้อง เดี๋ยวทางสะดวก ทางสะดวกครับ รอดรอดทางสะดวก อุ้ย โอ้ยเกือบตก จะถึงแล้ว ไอ้นี่ก็หายไวมาก อ้าย โอ้ย มันดู วันนี้ผมจะถึงไหม ด่านมันก็ไม่ได้ยากนะ โอ้โห จุดดักเกียนเยอะจัด เกียนเยอะจริงแบบนี้ โอ้ยเมื่อไหร่ผมจะถึง นะรอดตรงนั้นมาเจอตรงนี้ โอ้ย โอ้ย แต่ละคนแต่ละองค์ ท้อ นะ จุดดักเยอะจัดด่านอะไรครับนี่ โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ยชีวิต ชีวิตอะคนดู ติดอีก แล้วไปไงเนี่ย ทำไงดีคนดูติด ว่าทำไงอ่ะฆ่าตัวตายยังไง โอเคอย่างน้อยก็กลับตัวกลับใจ ไปต่อ เหนื่อยจริงด่าน มันจุดดักเยอะจัดเลยด่านนี้ มีดักทุกจุดอ่ะ มาติดตรงนี้อีก ไม่รอดรอดไม่มีคน จังหวะนี้แหละ ทางสะดวก ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ ทางสะดวก ไปให้ไวเลย ไปให้ไวเลย ฮึบสวย รอบนี้แหละต้องถึง อุ้ย โอ้ยพลาดเอง ดีรอด ยังอยู่ครับพี่ยังอยู่นะน้อง ปึ๊บโอเค ขออนุญาตไปก่อน ไปก่อนไม่รอแล้วนะ โอ้ย โอเค ยังดีนะที่มันไม่ตาย เสียเลือดเยอะจัด โอเคทางสะดวก ไป ยาว ยาวไป รอบนี้แหละถึงเหอะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บชึบ ชึบ ชึบ โอเคทางสะดวกทุกคน ทางสะดวกห้ามพลาดเองด้วย โอเค โอเค ชึบ ชึบ อุ้ย พลาดเองอีก กลัวมันจะโดนนะดิ กลัวมันโดนเส้นแดงอ่ะ ทำไงดี โอเค เราก็แค่เดินไปมันไม่โดนหรอก กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้ว โอเคใจเย็นใจเย็น ชึบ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 ค่อยๆไป ค่อยๆกระดึบ กระดึบ กระดึบกระดึบ โอ้ย โอ้โห <sighs> ท้ออ่ะ นะ เอาจริงๆเลย ใครไม่ท้อผมท้ออ่ะ โอ้ย เหนื่อยจัดด่าน มันเหมือนไม่ยากนะแต่มันอย่างยาก จะถึงวันไหนนี่ วิ น่ะ มันเป็นอะไรเนี่ย นะ มันเป็นอะไรนักหนาขยันพลาดจังวันนี้ ขยันพลาดจริง ชึบชึบ ให้มันจบที่รอบนี้ ทางสะดวก ให้มันจบที่รอบนี้เถอะ นะ อย่าตกอีกเลยเหนื่อย เหนื่อยแล้วนะ ผมเหนื่อยแล้วเนาะ มาชึบมาชึบมาชึบ มาชึบชึบมาชึบชึบ รอบนี้แล้วรอบนี้แล้วต้องถึงแล้ว โอเค ฮึบฮึบฮึบ โอเค เหยียบหมดไม่สนอะไร เหยียบหมดอะ โอเค หรือไอ้แดงๆนี่มันมีไว้ขู่เราเฉยๆ โอเคทางสะดวกทางสะดวก ไปไป จริงๆมันง่ายมากแล้วเนี่ย แต่ทำไมผมไม่ผ่านสักที ใจเย็นๆอันนี้ต้องใจเย็นๆ โอเค มานี่แก ชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ อุ้ย โอ้โหมันติดอะไรอีกเนี่ย อุตส่าห์ผ่านไปได้แล้วนะ มันก็ยังติด ถามจริง โอ้ย คือมันจะไม่ให้ผ่านใช่ไหมด่านนี้นี่ นะคนดู เกือบ ดูกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย นะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ปึ๊บปึ๊บโอเค แต่ล่มๆ ไป โอ้โห โอ้ย อุ้ยไม่ตาย ดู เราโดนแล้วเราไม่ตายนี่นะ แสดงว่าทำมาหลอก แต่เราก็อย่าโดนเลยจะดีกว่า อ่ะ โอเค วิ ถึงจะทำมาหลอกแล้วก็ อย่าโดนเป็นดีที่สุด นะครับ เฮ้ย โอเค โอเค ได้อยู่ โอเค คอนเกรส <gasps> นะ เหนื่อยจัด นะครับ เอาวาร์ปกลับมาเฉย โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนพี่ๆน้องๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ไงกันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย